أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธา ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผม ขอเวลา พูดคุย นำเสนอกับพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากที่ ได้ห่างหายกันไปนาน พอสมควรพอประมาณนะครับ เออพี่น้องครับ พอดีผม ได้ ยินคำเรียกร้องคำตอบรับ จากพี่น้อง มุมิน ชาย มุมินหญิง พี่น้องมุสลิมชายพี่น้องมุสลิมหญิง หลายคนนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องมุสลิมชาย นะครับที่เขาสนใจ เรื่องเกี่ยวกับการ ละหมาด นะครับ เออพี่น้องครับวันนี้ผมขอ ใช้เวลากับพี่น้อง เอ่อเพียงเล็กน้อย สั้นๆนะครับ ไม่ใช้เวลารบกวนพี่น้องเยอะ อย่างที่เคย ทำคลิปมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอกับพี่น้องเรื่องการละหมาด นะครับพี่น้อง การละหมาด การละหมาดเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่เป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ในบรรดาอิบาดะห์ทั้งหลาย การละหมาดยิ่งใหญ่มาก ดังคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดเอาไว้ว่า อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนากิตาบัมเมากูตา แท้จริงการละหมาด ได้ถูกบัญญัติ เอาไว้เหนือมุสลิมทุกคน ตามเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมได้ยินมา หนาหูเหลือเกินจากคำเรียกร้องเชิญชวนของพี่น้องนะครับ ในเรื่องการละหมาด พี่น้องครับ การละหมาดนี่เป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น การละหมาดนี้ หมายถึงการ เข้าเฝ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นบทบัญญัติศาสนาอิสลาม นะครับ ซึ่งมุสลิมทุกคนจะต้องปฏิบัติตั้งแต่ เด็กๆเป็นการสรรเสริญเยินยอพระเกียรติคุณ การวิงวอน ขอพรและการขออภัยโทษต่อพระองค์ นะครับพี่น้อง ความสำคัญของการละหมาด หนึ่ง การละหมาดเป็นการอิบาดะห์ร่วม ระหว่างศาสนาต่างๆเป็นการแสดงออกซึ่ง การเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ชนิดหนึ่ง การละหมาดมิได้เกิดขึ้นใน สมัยอิสลามนะครับหากแต่ชาวอาหรับก่อนอิสลาม ได้ใช้มาก่อน นะครับซึ่งมีความหมายว่าการวิงวอน ขอและการอภัย การวิงวอนขอ และการอภัยโทษ นะครับ เพราะฉะนั้น การละหมาดนี้เป็นอิบาดะห์ ที่สำคัญยิ่ง มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำกันเล่นๆนะครับ อย่างที่ พี่น้องของเราบางคนที่เข้าใจผิด นะครับโดยที่ว่า เขาไม่ได้ ได้ศึกษาได้มีวิชาความรู้ ผม ขอยกผลประโยชน์ให้กับพี่น้องตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดที่ว่า พี่น้องมุสลิมของเราบางคน ไม่คิด คิดไม่ถึงว่าการละหมาดนี้เป็นอิบาดะห์ที่ว่ายิ่งใหญ่ นะครับผมขอยกผลประโยชน์ให้พี่น้อง ที่พี่น้องของเราบางคนคิดเช่นนี้ แต่ส่วนที่ผมได้ถูกเรียกร้องมา จากพี่น้องหลายคนนะครับ ให้ทำให้ช่วย นำเสนอช่วยแนะนำช่วยชี้แนะให้กับพี่น้องมุสลิมของเรา บางบางคนและก็หลายคนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าละหมาด หรือการการอิบาดะห์ นะครับการเข้าเฝ้าของการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ผมเห็นหลายคน ทำอิบาดะห์ทำการละหมาด เข้าเฝ้าอัลลอฮ์แต่ละครั้งแต่ละครั้ง ทำกันเล่นๆแบบไม่เอาจริงเอาจังเล่นแบบไหนครับ ถ้าผมไม่อธิบาย ถ้าผมไม่บอก พี่น้อง จะไม่รู้ ว่าเล่นแบบไหนอธิบายแบบไหน บางคนตักบีร ยกมือตักบีรเข้าละหมาดรอตุนเอีย รอตุนเอียรอม ตักบีรอัลลอฮุอักบัร ตักบีรอัลลอฮุอักบัร ไม่อ่านดุอา อิฟติตา นะครับ ดูอาอิฟติตาไม่อ่านดูอาอิฟติตา รีบไปไหนครับ ถึงขั้นที่ว่าไม่อ่านดูอาอิฟติตา ถ้าพี่น้องอ่านดูอาอิฟติตาหลังจากตักบีรรอตุนอิหรอม ไม่จำอ่านไม่เป็น โอเคก็ไม่ว่า นะครับ ไม่ว่ากันแต่พี่น้องต้องพยายามที่จะศึกษา หาความรู้ท่องจำดูอาอิฟติตาหลังจากการตักบีรรอตุนอิหรอมให้ได้ นะครับ ไม่ใช่ว่า ชีวิตทั้งชีวิต ไม่เคยหลังจากตักบีรเสร็จแล้วไม่เคยอ่านดูอาอิฟติตาเลย นี่ประเด็นที่หนึ่ง ที่ผมจะเอาที่ผมจะนำเสนอกับพี่น้องประเด็นที่สอง อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ อ่านไม่ถูก อย่างเช่นครับว่า อันอัมอันอย่างอย่างอย่างเช่นคำที่ว่า นาอันอัม นาอันอัมตะอะลัยฮิม แต่บางคน กลับไปอ่านว่า นาอันนาอันอัมตะอะลัยฮิม นาอันอัมตะอะลัยฮิมนี้ จุดนี้พี่น้องครับพี่น้องลองไปเปิดดูในในในกุรอานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ว่าตรงจุดนี้ มันจะเป็น ฮูรุฟตัวอาลีฟหรือว่าตัวไอไอน์กันแน่ ถ้าอ่านว่าถ้าอ่านว่าอันอัม ก็แสดงว่าเป็นตัวไอน์ไม่ใช่ตัวอาลีฟ แต่ที่ถูกต้องจริงๆแล้วเป็นตัวอาลีฟครับพี่น้องไม่ อันนะอันอัมตะอะลัยฮิมไม่ใช่อันอัมตะอะลัยฮิมไม่ใช่ แบบนี้ผิดแบบนี้ไม่ถูก นะครับพี่น้อง ประเด็นต่อมา ประเด็นต่อมา หลังจากอิหมัม อ่านกอยรินกอยรินมักดูบีอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน ตรงจุดนี้ ผม ได้สัมผัสกับตัวผมได้เห็นกับตัวผม นะครับเยอะ ตรงจุดนี้ ลูกมะมูมหลังจากที่อิหม่ามกล่าวเสร็จแล้วลูกมะมูมจะกล่าวคำว่าอามีน พี่น้องครับ ไปเปิดหนังสือดู นะครับพี่น้อง ผม มิบังอาจ ผมไม่กล้าที่จะสอนพี่น้องแต่ผมจะนำเสนอกับพี่น้องวันนี้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆตรงจุดนี้ มันก็ไม่ใช่ตัวไอน์อีกนะครับ พี่น้องที่เคารพรักแต่มันเป็นตัวอาลีฟ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวอาลีฟเราต้องรับคำอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์ของผู้ที่ทำการเป็นอิหม่ามว่าอามีน นะครับพี่น้องที่เคารพอามีนครับไม่ใช่อามีน ถ้าอามีนนี่ผิด นะครับ ผิดไม่ถูก พี่น้องครับ ผม ได้ยินมากับหู ผม ปรารถนาดีกับพี่น้อง นะครับวันนี้เราทำอิบาดะห์ เราอย่าทำแบบ เล่นๆทำแบบลวกๆบางคนละหมาดเสร็จ ละหมาดเร็ว ไม่รู้จะรีบไปไหน เวลาที่อย่างอื่น ไปนั่ง คุย ไปนั่งโม้ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ ที่ตามร้านน้ำชงน้ำชากาแฟนั่งได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ไม่รู้สึกที่จะเสียเวลา แต่พอเวลาทีละหมาด ละหมาดรวดเร็ว แทบจะเอาดีไม่ได้ พี่น้องรีบไปไหน บางคนถึงขั้นกับว่า ละหมาดเสร็จแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ด้านขวาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ด้านซ้าย นะครับ ไม่อ่านดุอาวีริด ดุอาวีริดหลังจากตักบีรรอตุลอิหรอมไม่อ่านดุอา อิฟติตา ก็ไม่อ่าน ละหมาดเสร็จแล้วไม่อ่านดุอาวิริด และพี่น้องที่ผมเห็นมาเยอะสัมผัสมาด้วยตัวของผมเองเยอะแล้วก็ที่พี่น้อง นำมาบอกผมก็เยอะ หลังจากให้สลามแล้วไม่ได้อ่านดุอาวิริดเริ่มเลย เริ่มเลยซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร นะครับพี่น้อง ไม่อ่านดุอาวิริด ไม่อ่านดุอาวิริด แล้วแบบไหนล่ะ ที่เราบอกว่า เรา จะตามสุนนะของท่านรอซูล พูดง่ายๆว่าเรานี่จะตามท่านนบี สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามแบบไหนครับ พี่น้องครับ อย่าหาว่าผมนี้ สอนพี่น้องเลยนะครับ ผมผมไม่บังอาจ ถึงขั้นที่จะสอนพี่น้องเพราะตัวผมเองก็ มีความรู้เพียงนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆพอที่จะเอา ตัวเองรอด พาครอบครัวพาลูกพาเมียได้แค่นั้นเอง ไม่ถึงกับว่าเก่งกาจ ถึงขั้นที่กับสอนพี่น้องอย่างโน้นอย่างนี้ ผมแค่นำเสนอกับพี่น้อง ผมหวังดีกับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ อิบาดะห์ ละหมาด ห้าเวลาเป็นสิ่งที่ว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ พี่น้องคนหนึ่งคนใด ที่ ทำเล่นๆกับการละหมาดทำเล่นๆกับอิบาดะห์ นะครับโดยเฉพาะเรื่องละหมาด ตามที่ผมได้ยกอายะห์มาข้างต้น อินนัสศอลาตะตันฮาอานิน อินนัสขอโทษครับพี่น้อง อินนัสศอลาตะกานันอะลัลมุมินีนากิตาบัมเมากูตา นะครับเป็นสิ่งสำคัญจริงๆครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราอย่าได้ ให้การละหมาดของเราสูญเปล่า เลยนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคน นะครับ ทำให้ละเอียด ละเมียดละไม ทำแบบช้าๆนะครับอย่ารีบร้อน นะครับพี่น้อง อย่ารีบร้อน ให้นึกซะว่า บางบางทีเราอาจจะ ตายพรุ่งนี้ หรือชั่วโมงหน้า ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมหวังเหลือเกินว่า ให้พี่น้อง ทำอิบาดะห์ทำละหมาดแต่ละครั้งแต่ละครั้งให้ใช้ความปราณีตสักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอ รบกวนเวลาพี่น้อง เพียงแค่นี้ เอาไว้โอกาสหน้าโอกาสต่อไป หากอัลลอฮ์ยังไว้ชีวิตผม ผมจะนำ สิ่งดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องอีกครั้ง นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมกล่าวคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์